มา มึงนักเลง มามึงออกมาดิ แต่ว่ามึงก็อยากลองลองลองของมาเลยใช่ป่ะ
ทีมทนายของเพจสายไหมต้องรอดเนี่ยนะครับ แล้วก็คุณพ่อเนี่ยมาพบมาหารือกับท่านผู้กำกับสนโชคชัยนะครับ แล้วก็ทีมพนักงานสอบสวนของสนโชคชัยนะครับ คือมาดูกันให้ทนายมาช่วยดูด้วยว่า ข้อหาเนี่ยจะตั้งเพิ่มได้มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับ แล้วก็ มาดูร่วมกันนะครับว่า พยานหลักฐานที่เรามีเนี่ยตรงไหนขาดตกบกพร่องไหมนะครับ เพื่อความ สบายใจของทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะครับ เพราะว่าผมได้คุยทั้งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านก็เป็นห่วงเรื่องนี้มาก แล้วก็อยากให้ลูกได้รับความเป็นธรรมมากที่สุด
น้องๆสื่อมวลชนนะครับก็ก็เคสนี้เราก็ตั้งแต่เกิดเหตุมาเนี่ยเราก็ได้ ประสานติดตาม ผู้เสียหายนะครับก็คือทางคุณแม่นะครับตอนตอนนั้นยังไม่ได้เจอคุณพ่อนะครับเจอคุณแม่นะครับเราก็คุยกับคุณแม่แล้วนะครับว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ทุกประเด็น นะครับเพียงแต่ว่าณตอนนี้นะครับพยานหลักฐานที่มันปรากฏเนี่ยเราก็แจ้งไปสามข้อหาก่อน นะครับแต่ตอนนี้กระบวนการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นนะครับอยู่ในระหว่างที่เราอาจจะต้องไปไปตามพยานมาสอบเพิ่ม
มึงนักเลง มามึงออกมาดิ แต่ว่ามึงก็อยากลองลองลองของมาเลยใช่ป่ะ
การดำเนินคดีของเคสนี้นะคะ ก็คืออยู่ในขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนนะคะ คือทนายก็ไม่อยากจะไปแตะตอนนี้ยังไม่อยากจะไปแตะอะไรมาก แต่เมื่อกี้อย่างที่คุณเอกภพพูดก็คือ พยานหลักฐานคือสิ่งสำคัญ แล้วก็ความรู้สึกความหวาดกลัวของน้องเนี่ยคือหวาดกลัวถึงขนาดไหน
พ่อทางรู้นะครับให้ความมั่นใจกับคุณพ่อตอนนี้ความรู้สึกคุณพ่อเป็นยังไง
ก็รู้สึกสบายใจขึ้นอีก ขั้นหนึ่งนะครับ แต่ถ้าให้สบายใจมากกว่านี้คือหมายถึงว่า ว่ารู้จากคดีความแล้วมันเพิ่มขึ้นมาได้ หรือได้รับความเยียวยาที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ
เราได้มีโอกาสได้คุยกับทางผู้ก่อเหตุบ้างหรือยัง
ไม่เคยเจอเลยครับ
กับตัวคุณป้าที่ดูแลแมนชั่นนะฮะ
ผมก็ยังไม่สนิทใจเท่าที่ควรที่เขาพูดมาว่าเป็นผู้อาศัยอยู่ เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่าในหอเขาอาศัยอยู่จริงหรือเปล่า ครับ
คุณพ่อติดใจ การที่เขาเนี่ยเหมือนแบบบอกว่าลูกสาวเราอยู่ห้องไหนอะไรเงี้ยติดใจด้วยไหม
ติดใจตรงประเด็นที่ว่าเขาทำไมถึงรู้ว่าผู้ก่อเหตุไม่มีอาวุธขึ้นไปเลยเขารู้ได้ยังไงการมีอาวุธนี่เขาอาจจะพกพาเข้าไปก็ได้